ค่ะก็ถัก ตรงแขนนะคะ ตอนนี้เหมียวก็ถักตรงแขนได้ตามที่ต้องการแล้ว ตรงแขนถักให้มาถึงตรงไหนก็คือเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดก่อน ตรงที่เหมียว marker ไว้ก็คือ ตรงส่วนที่เป็นใต้รักแร้เนาะ ใต้วงแขนของเราที่มันจะเป็นครึ่งลูกถักขึ้นมานะคะ เป็นครึ่งลูกถักขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้เหมียวจะนับเป็นลายที่1อันนี้คือส่วนที่เราเริ่มถักขึ้นมาเนาะ นี่คือนับลายที่1และต่อไปเหมียวจะจบที่ลายที่2นะคะ เหมียวจะจบที่ลายที่2นะ ซึ่งลายที่2ที่จะจบอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละที่จะสอนถักกัน ที่มันจะเป็นลูกๆสับปะรดเนี้ยค่ะ ถักมาเป็นลูกใครลูกมัน แต่ตัวนี้จะต้องตัดใหม่นะคะ ตัดใหม่แล้วก็ถักทีละลูกไปเนาะ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความยาวเท่าไหร่ก็ถักได้ตามต้องการ เพียงแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยจะต้องเหลือเอาไว้ถักเก็บ แล้วก็ต้องไปลองใส่ดูก่อนนะคะ เผื่อแขนมันอาจจะยาวไปก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ชอบนะคะ เนี่ยค่ะของคนถักของเหมียวนะคะ ก็ลายที่1แล้วก็จะถักลายที่2จบงาน ช่วงที่จะขึ้นลายที่2เนี่ยนะคะ ช่วงที่จะขึ้นลายที่2จบงาน ก็ จะถักมาจนถึงแถวตรงนี้ นี่ค่ะ แถวตรงที่ จะถักจบแถวที่เป็นโซ่2นะคะ จะจบแถวที่เป็นโซ่2ตรงนี้นะคะ ก็คือจบแถวพอดี จบแถวก็จะเป็นส่วนของโซ่2นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เหมียวจะเริ่มถักเป็น สับปะรดลูกของใครลูกของมันแล้วเนาะ ถักเป็นลูกๆนะคะ ลูกใครลูกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง นี่คือถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะ ก็คือแถวนี้นะที่เป็นโซ่2เราเชื่อมต่อนะ ต่อไปเราจะถักลูกแรกค่ะ ถักสับปะรดลูกแรก อันดับแรกให้เราเลื่อนห่วงเข้ามาก่อน แล้วเราก็ขึ้นปกติเลยค่ะ อันนี้เราขึ้นปกติเลย 3 เสร็จแล้วก็โซ่2แล้วก็3หลัก แล้วก็โซ่2ค่ะ จากนั้นตัวนี้ก็ถักสับปะรดเหมือนเดิมปกตินะคะ ที่ เป็นตะข่าย โซ่3แล้วก็ X ถักมาเรื่อยๆนะคะจนจบ จากนั้นก็โซ่2แล้วก็มาขึ้นลายปกติตรงนี้นะคะ 3หลักโซ่2แล้วก็3หลัก นี่ค่ะ เราจะจบไปทีละลูกนะคะเราเอาลูกแรกก่อน ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นพอตรงนี้เสร็จนะคะเราพลิกงานกลับมาค่ะตัวนี้จะถักกลับไปกลับมานะคะ พอพลิกงานกลับมาแล้วเราก็ทำการเลื่อนห่วง มานะคะเพื่อให้มันอยู่ตรงกลาง นี่ค่ะ จากนั้นก็ขึ้นลายปกติอะค่ะ โซ่2 3หลัก นี่ค่ะ จากนั้นก็มาทางด้านสับปะรด แล้วก็เอ็กไปตามห่วง พอ X มาตามห่วงเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ก็ขึ้นลายปกติอะค่ะ เราจะถักให้ดูไปจนจบเลยแล้วกันเนาะ2หลัก โซ่2แล้วก็3หลัก เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันก็เริ่มที่จะโค้งเป็นลูกสับปะรดแล้ว จากนั้นก็ พลิกงานกลับค่ะถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนห่วง โซ่3ขึ้นลายปกติ นะคะ แล้วก็โซ่2มาถัก สับปะรดค่ะ แล้วก็โซ่2ขึ้นลายปกติ นี่ค่ะ ไม่ยากเลยง่ายมากๆเลยนะคะแค่เราถักกลับไปกลับมา พอมาตรงนี้ก็ เลื่อนห่วงเดี๋ยวถักให้ดูจนจบเลยแล้วกันเนาะ ขึ้นงานปกติ แล้วก็ขึ้นลายสับปะรดค่ะ ใกล้จบแล้วนะคะ โซ่สอง ขึ้นลายปกติ แล้วก็พลิกงานกลับ ขึ้นลายปกติค่ะ อันนี้ก็จะจบแล้ว แล้วก็ขึ้นลายปกติตรงนี้ ค่ะแล้วก็พลิกงานกลับค่ะ ใกล้จบแล้วนะคะอีก2แถว ขึ้นงานปกติ พอถึงตรงนี้ก็เป็นโซ่สี่นะคะ ปิดสับปะรด อ๋อตรงนี้ตายแล้ว พลาดได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ลืมไปเลย <laughs> อันนี้ขึ้นอีกดีนะที่ถัก ใกล้จะเสร็จแล้วอีกไม่กี่แถว เพราะมันสั้นแถวนี้สั้น เสร็จแล้วก็โซ่สี่ อ๋อตัวนี้ยังเป็นโซ่สองอยู่ยังไม่ปิดสับปะรดเนาะ โซ่สอง นะคะ จากนั้นก็ พลิกงานกลับ แถวนี้ปิดสับปะรด โซ่สี่ แล้วก็ ปิดสับปะรดเรียบร้อย นี่ค่ะ จากนั้นก็พลิกงานกลับมานะคะเราจะจบแถวนี้ โดยที่เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลาง ก็ถักเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะถัก เป็นแบบนี้3หลักรวบนะคะเดี๋ยวขอดูตรง เหมียวจะจบเป็น3หลักรวบเนาะขึ้นโซ่1 2 3หลักที่2ปลด1หลักที่3ปลด1นะคะ3หลักค้างไว้ก่อนแล้วมาฝั่งนี้ก่อนนะคะ หลักที่4ปลด1หลักที่5ปลด1หลักที่6ปลด1แบบนี้ค่ะ ก็รวบเข้าด้วยกันเลยแบบนี้ แล้วก็ล็อกไหม1ครั้งแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะ ตรงที่เป็นช่วงชายเสื้อก็ถักเหมือนกันนะคะส่วนใครที่ไม่ชอบลายแบบนี้ก็ถักความยาวตามที่ตัวเองต้องการได้นะคะถ้าใครที่ไม่ชอบแยกแบบนี้ นะคะอาจจะขี้เกียจที่ต้องตัดใหม่แล้วมาต่อใหม่ก็แล้วแต่ชอบเนาะ ค่ะก็ลองดูนะคะ นี่ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะลายที่1ตัดไหมเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราขึ้นลายที่2ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็เริ่มจากจุดนี้เนาะ ขึ้นเป็นโซ่3แล้วก็ถักเนี่ยค่ะเหมือนเดิมกลับไปกลับมาเหมือนลายเนี้ย เราก็เริ่มจากตรงนี้โซ่3ขึ้นหลักที่2หลักที่3แล้วก็โซ่2แล้วก็ขึ้น3หลักรวบถักกลับมาถึงตรงนี้ แล้วก็พลิกงานกลับวนไปวนมาวนไปวนมาจนได้ตรงนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงช่วงลำตัวช่วงลำตัวนะคะเหมียวก็ยังถักไปไม่ถึงไหนหรอกนี่ค่ะช่วงลำตัวก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนในช่วงลำตัวเนี่ย เท่าที่ดูนะคะเดี๋ยวก่อน ใครที่ถักช่วงลำตัวไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะก็สามารถถักเหมือนวงแขนได้ ช่วงลำตัวเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเหมียวขอดูก่อนนะคะรู้สึกมันจะมี3ว่ามันเท่ากันไหม ถ้าสมมติว่าเราถักมาแล้วจำนวนมันเท่ากันก็ไม่มีปัญหาค่ะก็ไม่ต้องทำเหมือนแขน แต่ช่วงแขนถ้าเราถักลายขึ้นมาแล้วมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำ รู้สึกว่าจะเท่ากันหมดเนาะใช่ไหม ต้องดูที่สับปะรดสับปะรดตอนนี้จะอยู่ที่ทั้งหมด3ห่วง3ห่วงเท่ากันโอเคค่ะช่วงที่เป็น ช่วงลำตัวก็คงไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหาอะไรเราก็สามารถถักวนไปได้นะคะแล้วก็ ช่วงที่เป็นลำตัวนะคะก็อย่างที่บอกว่าเราจบแถวเราก็จบแบบนี้เนี่ยค่ะ ถักให้เหมือน ตรงวงแขน ส่วนใครที่อย่างที่บอกถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะวงแขนแบบนี้เราก็สามารถ ที่จะถักเป็นลายสับปะรดแบบนี้ค่ะลงไปตามที่เราชอบตามที่เราต้องการหรือเป็นลายที่เราชอบแบบหรือลายที่เราต้องการช่วงชายเสื้อก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เหมียวก็ขอจบแถวเอ้ยไม่ใช่สิจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะส่วนใครที่สนใจด้ายถักก็สามารถสั่งได้เนาะ มีทั้ง Baby เส้น20แล้วก็ TS เส้น18นะคะเข็มก็ชุดละ120 บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ